สวัสดีชาว Akara Channel นะฮะ คลิปนี้ครับ Akara Channel จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจจากตัวอย่างที่ 2 ของ Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings นั่นเองนะครับ หลังจากที่ทาง Marvel Entertainment นะครับได้ปล่อยตัวอย่างที่ 2 มาให้เราได้ชมนั้นนะครับทำให้เราเห็นมิติของเรื่องราวเพิ่มเติมมากขึ้นครับ เรียกได้ว่าสร้างความตื่นเต้นและความน่าสนใจให้กับฮีโร่ใหม่ป้ายแดงของจักรวาล MCU อย่าง Shang-Chi ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ คลิปนี้นะครับ Akara Channel ได้หยิบยกประเด็นที่สำคัญต่างๆ จากตัวอย่างนี้ครับ มาให้กับทุกท่านได้รับทราบกันติดตามครับสำหรับซือมู่หลิวนะครับรับบทเป็น Shang-Chi ลูกชายของผู้ก่อการร้ายชื่อดังอย่าง The Mandarin นะครับที่รับบทโดยเหลียง เฉาเหว่ยหรือ Tony Leung นั่นเองครับ Shang-Chi นั้นได้รับการฝึกฝนจนมีความเป็นเลิศทางด้านกังฟูนะครับและก็สามารถควบคุมพลังชีได้อย่างดีเลยทีเดียวครับเขานั้นพยายามหลีกเลี่ยงชะตากรรมของเขาที่จะต้องได้รับในอนาคตจากครอบครัวนะครับโดยย้ายตัวเองไปอยู่ที่อเมริกาครับแล้วก็ทำงานเป็นพนักงานบริการต่างๆสุดท้ายแล้วนะครับก็หนีชะตากรรมตรงนี้ไม่พ้นอยู่ดีครับและก็ต้องไปเผชิญหน้ากับองค์กร The Ten Ring นะฮะองค์กรที่พ่อของเขานั้นเป็นผู้ควบคุมอยู่นั่นเองครับโดยมีผู้ร่วมชะตากรรมอย่างเคที่ที่รับบทโดยอควาฟิน่า โดยเคที่คิดว่าเพื่อนของเธอที่สนิทด้วยเนี่ยนะครับเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งครับก่อนที่เธอจะเข้าใจว่า Shang-Chi นั้นคือลูกขององค์กร The Ten Ring หรือ Mandarin นั่นเองนะครับมาที่ประเด็นแรกครับเราเห็นธงสัญลักษณ์ The Ten Ring ปรากฏอยู่ที่ฉากแรกเลยนะครับ ซึ่งจากตัวอย่างที่ 2 นี้นะฮะทำให้เราเห็นธง The Ten Ring นะฮะโบกสะบัดอยู่ในสนามรบนั่นเองครับซึ่งถ้าเราลองย้อนไปนึกถึงฉากที่มีสัญลักษณ์ The Ten Ring เนี่ยในจักรวาล MCU นะครับก็ต้องพูดถึง Iron Man ภาคแรกครับจากการที่โทนี่สตาร์กถูกลักพาตัวไปนั่นเองนะครับแล้วก็ใน Iron Man ภาค 3 ครับที่เราเห็นแมนดารินตัวปลอมปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งนี่ก็เป็นการย้อนถึงจุดกำเนิดและประวัติศาสตร์ขององค์กร The Ten Ring นั่นเองนะครับที่มีที่มาที่ไปอย่างยาวนานและก็แฝงตัวอยู่ใน MCU มานานแล้วนั่นเองครับซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับทำให้เราเข้าใจว่าจุดประสงค์ขององค์กรนี้คืออะไรและใครอยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้ มาที่ประเด็นต่อมานะฮะพูดถึงความหมายของพลังริงในแต่ละวงในแบบฉบับของ MCU กันบ้างนะครับถ้าเราซูมไปที่สัญลักษณ์ของ The Ten Ring เนี่ยเราจะเห็นตัวอักษรจีนปรากฏอยู่นะฮะในแต่ละวงครับเราเห็นรายละเอียดของการใช้พลังของริงทั้งหมดนี้นะฮะมากขึ้นเลยครับจากตัวอย่างที่ The Mandarin นั้นสวมริงที่แขนของเขานะครับข้างละ 5 วงแล้วก็เหวี่ยงหรือสะบัดแขนไปรอบๆครับซึ่งดูแล้วเนี่ยสร้างความแปลกใหม่และดูเท่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับความแตกต่างของคำว่าริง ในแบบฉบับ comic กับ ring ใน MCU นั้นเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ring ในแบบฉบับ comic นั้นเนี่ยเป็นแหวนที่มีพลังที่แตกต่างกันในแต่ละวงครับแต่ใน MCU นั้นเนี่ย ring ก็คือกำไลข้อมือที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นอาวุธที่เพิ่มพลังให้กับผู้ใช้งานได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับเช่นเดียวกับค้อนมาโยเนียและก็ขวาน Stormbreaker นั่นเองนะครับเมื่อเขาสะบัดแขนนะครับพลังจากห่วงนั้นก็จะมีอำนาจมากขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับห่วงนั้นก็จะกลับเข้าสู่ที่เดิมอย่างปลอดภัยหลังจากที่ถูกใช้งานแล้วนั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นของเรื่องราวของครอบครัวของ Shang-Chi กันบ้างครับจากฉากที่เราเห็นการ flashback ไปยังอดีตของวัยเด็กของ Shang-Chi นะฮะทำให้เรารู้ถึงการที่ The Mandarin หรือเวนส์วูเนี่ยมีความตั้งใจที่จะสืบทอดพลังของ Ten Ring นี้นะฮะที่เขาดูแลมาอย่างยาวนานครับและมันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยดูไม่แก่เลยตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่า The Mandarin นั้นต้องการที่จะมองหาผู้สืบทอดและก็ส่งต่อพลัง Ten Ring นี้และ Shang-Chi คือคนที่เขาเลือกมาโดยตลอดครับตามสิทธิ์ทางสายเลือดนั่นเองนะครับซึ่ง Shang-Chi จะต้องพิสูจน์ความสามารถให้คู่ควรกับ Ten Ring นี้ด้วยตัวของเขาเองนั่นเองครับมาที่ประเด็นของ Michelle Yeoh กันบ้างนะฮะกับบทบาทของ Jiang Nan ซึ่งจากเครดิตที่เราเห็นเนี่ยทำให้เราทราบว่ามิเชล โหย่วเนี่ยรับบทเป็น Jiang Nan ในหนังเรื่อง Shang-Chi นี้นั่นเองครับซึ่งใน comic นะครับยังไม่มีการพูดถึงตัวละครตัวนี้แน่นอนครับบทบาท Jiang Nan เนี่ยดูเหมือนเธอจะเป็นที่ปรึกษาให้กับครอบครัวของ Shang-Chi นะฮะเธอรู้เรื่องราวของ Ten Rings และก็เข้าใจถึงเรื่องราวของ The Mandarin รวมทั้งแม่ของ Shang-Chi เป็นอย่างดีด้วยนั่นเองครับมาที่ฉากต่อมานะฮะเป็นฉากที่ Jiang Nan หรือมิเชล โหย่วเนี่ยยืนอยู่ข้างๆ Shang-Chi และก็เคที่ครับซึ่งตรงหน้าของพวกเขานั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นสถานที่ที่ดูมีความสำคัญอีกฟากหนึ่งนะฮะระหว่างทะเลนี้นะครับก็มีภูเขาที่อยู่ตรงข้ามที่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่อยู่ขององค์กร The Ten Ring นั่นเองครับเนื่องจาก Shang-Chi นั้นเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ในซานฟรานซิสโกมาตลอดระยะเวลา10 ปีด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนครับมันดูไม่ปลอดภัยเขาได้รับการคุกคามจาก The Ten Ring มาโดยตลอดนะครับซึ่งการที่พวกเขาจะไปสถานที่แห่งนั้นนะฮะอาจจะต้องผ่านด่านสำคัญอะไรบางอย่างครับและแน่นอนครับดูเหมือนว่า Shang-Chi เนี่ยจะมาพร้อมกับเสี่ยหลิงนะฮะหรือน้องสาวที่ห่างเหินของเขาครับที่เราเห็นเธอในฉากสั้นๆในแดนประลองนั่นเองครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวประเด็นของแม่ Shang-Chi กันบ้างครับในขณะที่ Jiang Nan นะฮะมีการพูดถึงแม่ของ Shang-Chi แล้วก็ตัดภาพไปที่ Shang-Chi ในวัยเด็กกับแม่ของเขานะครับซึ่งก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้รับการฝึกฝนอย่างอ่อนโยนจากแม่ของเขาครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแม่ของเขานะครับซึ่งแตกต่างจากพ่อโดยสิ้นเชิงครับสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือแม่ของเขาเนี่ยกำลังฝึกเขาเกี่ยวกับเทคนิคการควบคุมพลังชีนะครับซึ่งเทคนิคของพลังชีนี้นะครับ พ่อและแม่ของเขาเนี่ยจะมีแนวทางการใช้พลังและก็ควบคุมพลังนี้ที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับซึ่ง Shang-Chi เนี่ยจะต้องรวบรวมความสามารถทั้งสองนี้เข้าด้วยกันครับเพื่อมาต่อกรกับพ่อของเขาและองค์กร The Ten Rings นั่นเองครับมาที่อีกฉากหนึ่งนะฮะผมขอเรียกฉากนี้ว่า The Black Room แล้วกันนะครับซึ่งเป็นฉากที่ทำให้ผมนึกถึง Red Room ของ Black Widow ครับซึ่งฉากนี้นะครับก็คือการที่เราได้เห็นการฝึกของนักฆ่าในองค์กร The Ten Rings ครับซึ่งก็เหมือนเป็นกลยุทธ์และแนวทางปฏิบัติของ The Mandarin นะครับดูมีลักษณะเหมือนการฝึกทหารและทหารพวกนี้นะครับก็อาจจะต้องมาปะทะกับ Shang-Chi ในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับมาที่ประเด็นเรื่องราวของ Death Dealer มั่งนะฮะจากตัวอย่างแรกของ Shang-Chi นะฮะเราได้เห็นการปรากฏตัวของวายร้ายอย่าง Death Dealer ครับที่เขาเนี่ยได้ยืนข้างๆ The Mandarin นะฮะในระหว่างการฝึกฝน Shang-Chi ในวัยเด็กนั่นเองครับซึ่งในตัวอย่างที่2นะครับเราเห็น Death Dealer เนี่ยกำลังร่วมฝึกการต่อสู้ร่วมกับ Shang-Chi ในตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นนะครับสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการไม่ลงรอยของทั้งสองคนครับเมื่อ Death Dealer เนี่ยอาจจะมีความอิจฉา Shang-Chi นะครับที่ The Mandarin เนี่ยเลือกเขาเป็นผู้สืบทอดทุกอย่างแทนที่จะเป็น Death Dealer ผู้ที่ซื่อสัตย์และรับใช้ The Mandarin มาอย่างยาวนานนั่นเองครับซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนอกจากนี้นะครับเรายังได้เห็น Shang-Chi และ Death Dealer เนี่ยปะทะกันในช่วงเวลาปัจจุบันด้วยครับซึ่งสถานที่ที่เราเห็นนั้นเนี่ยก็ดูคล้ายกับเมืองแมดดิพัวนะครับจากซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier นั่นเองครับประเด็นต่อมานะฮะเรื่องราวของ The Ten Ring กับเทคโนโลยีที่แฝงมาในองค์กรครับฉากที่เราเห็น ที่ Death Dealer เนี่ยขว้างมีดเล็กๆฝังไปในกระจกครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยกระจกก็จะระเบิดขึ้นนะครับซึ่งจากฉากนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่ากลุ่ม The Ten Ring เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่การต่อสู้ตามสมัยโบราณเท่านั้นนะครับแต่พวกเขาเนี่ยยังมีการบรรจุเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการต่อสู้อีกด้วยครับถ้าเราย้อนไปในเรื่อง Ant-Man นะฮะกลุ่ม The Ten Ring เนี่ยได้ส่งตัวแทนเข้าซื้อชุดเกราะของ Yellow Jacket ครับซึ่งก็เป็นไปได้นะครับที่พวกเขาเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาเสริมกำลังในการต่อสู้นั่นเองครับประเด็นต่อมานะฮะการกลับมาเจอกันระหว่าง The Mandarin และ Shang-Chi ครับซึ่งจากตัวอย่างแรกเนี่ยเราอาจจะสงสัยกันว่าทำไม Shang-Chi เนี่ยถึงต้องหนีออกไปอยู่อเมริกาซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเขาและใช้ชีวิตเหมือนคนปกติถูกไหมครับแต่ในตัวอย่างที่2นะครับเราเห็นเขากลับไปที่องค์กร The Ten Ring ครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเดาได้ว่า The Mandarin เนี่ยส่งมือสังหารที่เก่งที่สุดเพื่อไปตามหาลูกชายของเขาให้กลับมานั่นเองครับซึ่งถ้า Shang-Chi ไม่เชื่ออะไรในสิ่งที่พ่อบอกเนี่ยเขาก็คงไม่กลับไปเจอกับพ่อของเขาอย่างแน่นอนครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เชื่อว่าพ่อของเขานั้น คิดถูกนั่นเองนะครับเหตุผลนี้แหละครับนำไปสู่การกลับมาเจอกันระหว่างพ่อกับลูกนั่นเองครับซึ่งก็เหมือนกับว่า Shang-Chi เนี่ยจะไม่พอใจสำหรับการกลับมาพบกันกับพ่อของเขาในครั้งนี้นะครับการสืบทอดมรดกนี้ของ The Mandarin คืออะไรยังไงเราก็ต้องไปรอชมในหนังเรื่องนี้จริงๆกันนั่นเองครับต่อมานะฮะเรามาพูดถึงเรื่องราวของปัญหาของ The Mandarin กันบ้างครับนอกจากการพบกันของพ่อและลูกแล้วนะครับเรายังเข้าใจชัดเจนมากขึ้นด้วยว่าเหตุใด Shang-Chi ถึงเกลียด The Mandarin นั่นเองครับโดย Shang-Chi รู้อยู่แก่ใจว่าพ่อของเขานั้นคืออาชญากรที่โหดเหี้ยมนะครับแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของแม่ของเขาด้วยซึ่งนี่แหละครับก็คือประเด็นที่ทำให้ Shang-Chi นั้นเนี่ยไม่พอใจพ่อของตนเองเป็นอย่างมากนะครับที่พ่อของเขาเนี่ยแสดงความรุนแรงต่างๆให้เขาเห็นตั้งแต่เด็กนั่นเองครับมาพูดถึงประเด็นของวัยเด็กของ Shang-Chi กันบ้างนะครับในฉากวัยเด็กของ Shang-Chi เนี่ยเราเห็น The Mandarin เนี่ยพา Shang-Chi ไปเจอแต่ความรุนแรงการต่อสู้การทะเลาะวิวาทนะครับซึ่งดูเหมือนว่า Shang-Chi ในวัยเด็กนั้นเนี่ยหวาดกลัวต่อการกระทำของพ่อของเขาและก็ฝังใจมาเป็นภาพจำมาจนถึงปัจจุบันครับซึ่งมันก็กลายเป็นภาพชินตาของเขามาโดยตลอดนะครับจุดนี้เองครับก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ Shang-Chi นั้นเป็นปรปักษ์ต่อพ่อของเขานั่นเองครับประเด็นต่อมานะฮะเป็นการพบกันของ Jiang Nan กับ Shang-Chi ครับทำให้เราเห็นการควบคุมพลังชีจาก Jiang Nan นะครับซึ่งทำให้ Shang-Chi เนี่ยประหลาดใจกับความสามารถในการควบคุมพลังชีของ Jiang Nan นั่นเองครับดูเหมือนว่าหลังจากการที่ Shang-Chi นั้นเนี่ยเรียนรู้การต่อสู้แบบประชิดตัวจากการควบคุมพลังของพ่อของเขานะครับ Jiang Nan เนี่ยอาจจะเป็นผู้ถ่ายทอดความสามารถที่ไม่ธรรมดานี้ให้กับ Shang-Chi ซึ่งเป็นการใช้พลังชีจากฝั่งทางแม่ของเขานั่นเองนะครับรวมถึงสอนให้ Shang-Chi นั้นเนี่ยควบคุมองค์ประกอบของพลังต่างๆให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองครับประเด็นต่อมานะฮะเป็นฉากที่อยู่บนรถบัสครับหลังจากที่ตัวอย่างแรกเนี่ยเราเห็น Shang-Chi มีการปะทะกับเลเซอร์ฟิสถูกไหมครับซึ่งเลเซอร์ฟิสก็คือวายร้ายอีกคนหนึ่งที่เราเห็นในเรื่องนี้นั่นเองนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นฉากต่อมาโดยที่ Shang-Chi นั้นเนี่ยได้ห้อยตัวลงมาจากรถบัสคันนี้ครับทำให้เราเห็นถึงความแข็งแรงความคล่องแคล่วว่องไวของเขานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเลเซอร์ฟิสเนี่ยจะเป็นศัตรูที่น่ากลัวอีกคนหนึ่งในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับฉากต่อมานะฮะเราเห็นเหมือนกับเป็นพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นฉากที่สวยงามอีกฉากหนึ่งบนเกาะเดียวกันที่เราพูดถึงก่อนหน้านั้นนั่นเองนะครับเราเห็นโคมไฟประดับลอยอยู่บนผิวน้ำดูมีความสวยและแปลกตามากครับสิ่งเหล่านี้เองนะครับอาจจะดูสมมุติขึ้นในโลกของ Shang-Chi ครับแต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยอาจจะมีการอ้างถึงเทศกาลเชียงหยวนครับที่บอกถึงการละทิ้งตัวตนของเราในอดีตและก็ทำให้เรานั้นเดินหน้าต่อไปในปัจจุบันและอนาคตครับซึ่งก็เปรียบได้กับหนังเรื่องนี้นะฮะที่ Shang-Chi นั้นเนี่ยกำลังจะทิ้งเงาของ The Mandarin หรือจากบรรพบุรุษของเขา จากตัวอย่างของ Shang-Chi ที่เราเห็นนั่นเองครับฉากต่อมานะฮะเกี่ยวข้องกับศาลเจ้าที่มีน้ำไหลออกมานั่นเองนะครับถือเป็นฉากที่สวยงามอีกฉากหนึ่งครับเราจะเห็นน้ำนะครับได้ไหลออกมาจากประตูหินวงกลมอันนั้นนะฮะซึ่งมันก็อาจจะเชื่อมโยงกับการฝึกฝนพลังชีของแม่ของเขาด้วยครับซึ่งในตอนที่เขายังเด็กนั้นเนี่ย Shang-Chi อาจจะมีพลังในการควบคุมสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้หยุดนิ่งได้นั่นเองครับแต่เขาอาจจะควบคุมพลังนี้ไม่ดีพอนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับเราเห็นเขากลับมาใช้พลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะในการควบคุมอะไรบางอย่างให้หยุดนิ่งได้นั่นเองครับต่อมานะฮะเรามาพูดถึงอิทธิพลของ The Mandarin บ้างครับจากฉากที่ Shang-Chi มาถึงองค์กร The Ten Rings พร้อมกับเคที่และเสี่ยวเหลียงนะฮะโดยมี The Mandarin และ Laser Fist นั่งมาด้วยนั่นเองนะครับหลังจากที่พวกเขาได้เดินลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ถูกไหมครับเราเห็นเหล่าทหารหลายสิบคนและก็ทำความเคารพต่อ The Mandarin นั่นเองครับซึ่งก็ทำให้เราทราบถึงการมีอิทธิพลของ The Mandarin ต่อองค์กร The Ten Ring นี้นะฮะว่ามันมีอำนาจมากขนาดไหนนั่นเองครับฉากต่อมานะฮะเป็นฉากที่เราเห็นเหมือนเป็นการฝึกการต่อสู้ในป่าของ The Mandarin ครับจากตัวอย่างแรกที่เราเห็น The Mandarin เนี่ยในชุดขาวนะครับต่อสู้กับผู้หญิงคนหนึ่งครับในป่าแห่งหนึ่งนะครับทำให้เรานึกถึงหนังเรื่อง House of Flying Dagger นะครับซึ่งพอมาเป็นตัวอย่างที่2ครับเราเห็นพลังของการขว้างริงหรือซึ่งเราอาจจะเดาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแม่ของ Shang-Chi หรืออาจจะเป็น Jiang Nan ก็เป็นได้นะครับที่อาจจะดูเหมือนมีความขัดแย้งกันซึ่งผมมองว่าพลังชีเนี่ยที่มาจากฝั่งของพ่อกับพลังชีจากฝั่งแม่เนี่ยมันอาจจะเป็นหยินกับหยางที่แบบมันเป็นพลังคนละขั้วกันนะครับซึ่ง Jiang Nan เนี่ยอาจจะมีการแนะนำให้ Shang-Chi เนี่ยใช้พลังสองพลังเนี้ยรวมเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ครับและนี่ก็คือข้อได้เปรียบซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวของ Shang-Chi กับพลังชีเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับฉากต่อมานะฮะไม่พูดถึง Foo Dog ไม่ได้ครับเราจะเห็น Foo Dog เนี่ยร่วมรบในสนามรบกับทหารหลายๆคนเลยทีเดียวครับซึ่งในตัวอย่างนี้นะฮะ Foo Dog ก็โผล่มาให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งนอกจาก Foo Dog จะเป็นแค่หินคอยเฝ้าประตูวัดแล้วนะครับ Foo Dog เนี่ยน่าจะเป็นสัตว์ในตำนานโบราณของจีนที่มีตัวตนจริงๆครับและ MCU เนี่ยก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของ Foo Dog ให้เราเห็นในเรื่องนี้ด้วยนั่นเองครับซึ่งการที่ Foo Dog มีชีวิตนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นที่การใช้เวทมนต์นะฮะทำให้ Foo Dog มีชีวิตขึ้นมาหรืออาจจะเป็น Foo Dog ตัวเป็นๆเป็นสัตว์ในตำนานที่มีการปรากฏตัวขึ้นมาก็เป็นได้ครับประเด็นต่อมานะฮะเป็นการพบกันระหว่าง Shang-Chi กับน้องสาวครับการเผชิญหน้ากันระหว่าง Shang-Chi กับเสี่ยหลิงเนี่ยนะฮะในแดนประลองเนี่ยอาจจะเป็นการพบกันครั้งแรกของพวกเขาครับหลังจากที่ Shang-Chi เนี่ยได้ทิ้งทุกอย่างจากครอบครัวมาอยู่ที่อเมริกานั่นเองครับ ซึ่งในหลายๆฉากต่อมาเนี่ยเราเห็น Shang-Chi กับเสี่ยวหลิงเนี่ยอยู่ร่วมฉากกันในเชิงที่เป็นมิตรในหลายๆฉากต่อมาในตัวอย่างนั่นเองนะครับซึ่งก็บ่งบอกว่าทั้ง Shang-Chi และเสี่ยวหลิงเนี่ยอาจจะมีเจตนารมณ์เดียวกันที่ไม่เห็นด้วยต่อการกระทำของ The Mandarin ก็เป็นได้ครับประเด็นต่อมานะฮะเกี่ยวข้องกับมังกรที่อยู่ใต้น้ำนั่นเองครับซึ่งเป็นหนึ่งช็อตที่ดูว้าวมากนะฮะสำหรับฉากนี้นะครับเราเห็น Shang-Chi นั้นเนี่ยได้เผชิญหน้ากับมังกรตัวใหญ่มากที่อยู่ใต้น้ำนะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นฉากความฝันหรืออาจจะเป็นฉากที่เจอกันจริงๆก็เป็นได้ครับซึ่งใน comic นั้นเนี่ยมีการพูดถึงมังกรในเรื่อง Shang-Chi ก็คือ Fin Fang Foom ซึ่งเป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์มังกรนะครับที่เกี่ยวข้องกับแหวนทั้ง10วงนี้นั่นเองครับถ้ามังกรตัวนี้ไม่ใช่ Fin Fang Foom นะครับก็อาจจะเป็นผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่มีการเกี่ยวข้องกับตำนาน The Ten Rings ก็เป็นได้ครับและมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของแม่ของ Shang-Chi ด้วยนะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับน้ำนั่นเองนะครับซึ่งก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวของมังกรจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับประเด็นต่อมาครับเรามาพูดถึงสิ่งที่ Mandarin ต้องการบ้างครับช็อตสั้นๆที่ Shang-Chi ตะโกนต่อหน้าพ่อของเขานะครับกับคำพูดที่แบบดูเหมือนมีอารมณ์โกรธครับที่ว่านี่คือสิ่งที่พ่อต้องการใช่ไหมเนี่ย Shang-Chi พูดออกมาแบบด้วยอารมณ์ที่หนักแน่นมากนะครับ
Is this what you wanted?
ซึ่งเราจะเห็นสิ่งที่ Shang-Chi พูดเนี่ยอยู่หน้าศาลแห่งหนึ่งซึ่งเป็นศาลที่เหมือนกับว่าเราเห็นฉากต่อสู้กันแล้วในตัวอย่างที่แล้วครับโดยที่ Shang-Chi เนี่ยใส่ชุดเต็มยศของเขาเลยนะครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งครับที่อาจจะมีการเกี่ยวข้องและต่อเนื่องกันกับฉากที่แล้วในตัวอย่างแรกนั่นเองครับทีนี้มาพูดถึงไฮไลท์ของตัวอย่างนี้กันบ้างนะฮะก็คือฉากการต่อสู้ระหว่าง Shang-Chi กับ The Mandarin พร้อมกับ The Ten Ring นะฮะถือเป็นฉากที่แบบผมรู้สึกแบบว้าวสุดๆครับสำหรับตัวอย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแสงฉากเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะฮะถือเป็นไฮไลท์มากๆสำหรับตัวอย่างนี้เลยก็ว่าได้นะครับดูเหมือนว่า Shang-Chi เนี่ยกำลังจะดึงแหวนทั้ง10วงออกจากแขนของพ่อของเขาครับโดยใช้พลังชีที่มีอยู่ในตัวเขานะครับซึ่งเขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขาอาจจะได้รับการผสมผสานพลังชีระหว่างฝั่งพ่อและก็ฝั่งแม่เข้าด้วยกันครับอย่างที่ผมบอกครับมันอาจจะเป็นหยินหยางและมารวมเป็นหนึ่งเดียวนั่นเองนะครับซึ่งก็ทำให้เราได้คาดเดาได้เลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ย Shang-Chi เนี่ยจะมีอาวุธเป็น The Ten Ring เป็นอาวุธประจำกายของเขาในโลกของ MCU อย่างแน่นอนนั่นเองครับมาที่ประเด็นสุดท้ายนะฮะถือว่าเหนือความคาดหมายครับเป็นฉากในแดนประลองตอนท้ายครับของช่วงตัวอย่างที่ 2 นี้เลยนะครับซึ่งทำให้เราเห็นตัวร้ายอย่าง Abomination ที่มาจาก Incredible Hulk ในปี 2008 เลยนะครับ10 กว่าปีนะครับตัวร้ายตัวนี้ได้กลับมาให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็เห็นได้ชัดว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่แบบ Abomination เนี่ยได้มาต่อสู้หาเลี้ยงตัวเองครับในฉากนี้นะครับซึ่งจากหนังเรื่อง The Incredible Hulk นะครับทิมโรสเนี่ยเป็นผู้รับบทเป็น Abomination ในหนังเมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับแต่ก็ยังไม่มีชื่อนักแสดงปรากฏนะครับว่าทิมโรสเนี่ยจะมารับบทเป็น Abomination ในหนังเรื่อง Shang-Chi ครับเราก็อาจจะเดาได้ว่า มันอาจจะเป็น CG ไหม หรืออาจจะใช้คนอื่นแสดงแทนหรือเปล่า ซึ่งผมก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรสำหรับใครจะมารับบทเป็น Abomination ถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เราจะพูดถึงความเชื่อมโยงก็คือ มันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงไปยังซีรีส์ She-Hulk ครับ ซึ่งเราก็มาดูกันต่อไปว่าในซีรีส์ She-Hulk เนี่ยจะมีการปรากฏตัวของวายร้ายตัวนี้หรือไม่นะครับ แต่สิ่งที่เป็นจุดสังเกตก็คือ Abomination ในเวอร์ชัน Shang-Chi เนี่ยจะมีลักษณะรูปร่างที่ดูแตกต่างออกไปจากเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งในระหว่าง 10 ปีที่ผ่านมาเขาอาจจะมีการพัฒนาตัวเองให้มีอะไรที่เหนือกว่า หรือมีศักยภาพที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งหนังอาจจะให้คำตอบเราก็เป็นได้ครับ ส่วนคู่แข่งของ Abomination นะฮะก็เหนือความคาดหมายอีกเช่นกันครับ ก็ดูมีลักษณะเหมือน Wong มากเลยนะครับผู้ต่อสู้นี้นะครับมีการใช้พลังหรือเวทมนต์ที่คล้ายกับ Doctor Strange หรือในหนังเรื่อง Doctor Strange มากๆครับ มันทำให้เราเดาเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับว่าเขาคือ Wong หรือไม่ ถึงแม้ว่ารายชื่อนักแสดงที่ปรากฏออกมาเนี่ยจะไม่มี Wong หรือเบเนดิก Wong เลยนะฮะแต่ก็มีข่าวลือมาไม่น้อยครับที่เบเนดิกเนี่ยจะมาเป็นนักแสดงรับเชิญให้กับหนังเรื่องนี้นั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้นะฮะคือประเด็นที่น่าสนใจกับตัวอย่างที่ 2 ของ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะฮะไปให้กับคนที่ชื่นชอบ MCU ได้รู้จักด้วยนั่นเองนะครับเพื่อให้ช่องของเรานั้นได้เติบโตและก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ